ทำบุญนี้ไม่ต้องไปหวังบุญหวังคุณจากใครนะ ไม่ต้องหวังแม้แต่คำให้พรสาธุ อันนี้เป็นของแถมได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะของจริงเราได้แล้วคือบุญ คือความสุขใจอิ่มใจ และสวรรค์ที่รอเราอยู่ ความจริงไม่ได้รอแล้วมันเกิดขึ้นทันทีบุญคือสวรรค์นี่เอง ขึ้นสวรรค์ทั้งเป็น เป็นเทวดาทั้งเป็น อย่างที่มีคำพูดในคำสอนว่า คนเรามีร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจของเราอาจจะไม่ได้เป็นมนุษย์ก็ได้ มีร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจอาจจะเป็นเดรัจฉานก็ได้ เป็นเปรตก็ได้ เป็นเทวดาก็ได้ เป็นพรหมก็ได้ เป็นพระอริยบุคคลก็ได้ เพราะใจนี้ไม่ได้ติดอยู่กับความเป็นมนุษย์ของร่างกาย ใจนี้ติดอยู่กับบุญกับบาปที่เราทำไว้ ถ้าทำบุญใจก็จะสูงขึ้นไปตามลำดับ ตามชนิดของบุญที่เราทำกัน ถ้าไม่ทำบาปใจก็จะไม่ลงต่ำ ใจก็จะเป็นมนุษย์ พอเป็นมนุษย์แล้วก็ทำบุญก็จะได้ไปเป็นเทวดา แล้วถ้าอยากจะขึ้นสูงกว่าการเป็นเทวดา ก็ต้องมาฝึกชำระจิตใจกัน ทำใจให้สงบให้สะอาดให้บริสุทธิ์ตามลำดับ